นายอาทิตย์พรคุณาหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรได้นำนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและทีมงานสื่อมวลชนอุบลราชธานีลงเรือไฟฟ้า EV Boat ชลพัฒน์สองเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร Hydro Floating Solar Hybrid กำลังผลิตไฟฟ้า สี่สิบห้า เมกะวัตต์ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร โดยมีนายมนตรีพรแก้ววิทยากรระดับเจ็ดแผนกประชาสัมพันธ์เขื่อนสิรินธรบรรยายสรุปให้ข้อมูลโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีจุดเด่นที่สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในเวลากลางวันและพลังน้ำจากเขื่อนที่มีอยู่เดิมมาผลิตไฟฟ้าในช่วงที่ไม่มีแสงหรือเสริมความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในช่วงค่ำโดยนำระบบ อี เอ็ม เอส Energy Management System ร่วมกับระบบพยากรณ์อากาศมาควบคุมและบริหารจัดการเพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ยาวนานขึ้นลดข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียนในอนาคตโรงไฟฟ้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบ่งออกเป็นเจ็ดชุดบนพื้นที่ผิวน้ำในเขื่อนไม่ถึงร้อยละหนึ่งของพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งหมดโดยเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์และทุ่นลอยน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดไม่ส่งผลกระทบกับระบบนิเวศใต้น้ำนอกจากนี้ยังใช้ระบบส่งไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆรวมถึงพื้นที่ผิวน้ำในเขื่อนสิรินธรที่มีอยู่เดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุดเต็มประสิทธิภาพช่วยลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายลงได้ทำให้ต้นทุนค่าไฟฟ้ามีราคาต่ำโดยวางแผงโซลาร์เซลล์ให้มีมุมเอียงมีช่องว่างระหว่างแผงและทุ่นลอยน้ำแสงแดดสามารถลอดผ่านลงในน้ำได้จึงไม่กระทบกับระบบนิเวศใต้น้ำและการนำแผงโซลาร์เซลล์วางบนผิวน้ำจะช่วยลดความร้อนของแผงโซลาร์เซลล์ทำให้มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าดีกว่าการติดตั้งบนบกถึงร้อยละสิบถึงสิบห้าทั้งยังช่วยลดการระเหยของน้ำในเขื่อนได้ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อปีสำหรับเรือชลพัฒน์สอง อี วี Boat ซึ่งเกิดจากโครงการวิจัยร่วมกับคณะพาณิชย์นาวีนานาชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภายใต้โครงการนำร่องศึกษาการเดินเรือไฟฟ้าเพื่อสาธารณะและพัฒนาจุดเชื่อมต่อการเดินทางล้อรางเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเรือไฟฟ้าประหยัดพลังงานแบบท้องเดียวชาร์จด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สองร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้พลังงานสะอาดไม่มีเสียงดังกำเนิดคลื่นน้อยไม่ก่อให้เกิดมลพิษส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีในการร่วมลดปัญหามลพิษทางอากาศตลอดจนฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า ได้นำมาใช้งานที่เขื่อนสิรินธร นำไปใช้ในการต้อนรับคณะเยี่ยมชม โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ และใช้ในภารกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่กฟผ.
ครับโอ้